สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วและจะได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆล้วนแต่ส่งเสริมความรู้และเป็นประโยชน์ที่จะนำมาพัฒนาประเทศต่อไป
วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสี่ เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน นายอูจวิน ที่ปรึกษากรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งที่ประทับ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ ได้แก่ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์ พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีน พิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีแห่งปักกิ่ง วิทยาเขตชางผิง วิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง หอสมุดกรุงปักกิ่ง และโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง ล้วนส่งเสริมความรู้ด้านวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปะ ประวัติศาสตร์ และการศึกษาอย่างรอบด้าน ช่วยให้เข้าใจอารยธรรมจีนโบราณ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และการพัฒนาเมือง ที่สำคัญทำให้รู้จักประเทศจีนมากขึ้น เห็นความก้าวหน้า การพัฒนาชาติที่มีรากฐานจากวัฒนธรรมที่มั่นคง นำไปสู่ความเจริญ และยังคงเดินหน้าพัฒนาประเทศต่อไป ปัจจุบันสาธารณรัฐประชาชนจีน ดำเนินการตามวิสัยทัศน์ China's Dream การพัฒนาเศรษฐกิจใน ห้า ปีข้างหน้า ให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่มีคุณภาพ คาร์บอนต่ำ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และขับเคลื่อนด้วยกลไกเศรษฐกิจจากภายในประเทศ ประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความสัมพันธ์ระหว่างกันอยู่ในระดับดีมาก มีการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างสม่ำเสมอ เกิดความร่วมมือหลายด้านอาทิ เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว การศึกษา และวัฒนธรรม รวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ของพระบรมวงศานุวงศ์ไทย ได้ส่งเสริมมิตรภาพไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยและจีนได้กำหนดแผนกิจกรรมเพื่อฉลองโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
คณะองคมนตรีร่วมประชุมกับกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อติดตามสถานการณ์และเตรียมการแก้ไขภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้คณะองคมนตรีประกอบด้วยนายพลากรสุวรรณรัตน์พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานายจรัญธดากนสูตรพลเอกกัปนาถรุดดิษฐ์พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างเข้าร่วมประชุมกับกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อติดตามสถานการณ์และเตรียมการแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมหนึ่ง ปภ อาคารสาม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและผ่านระบบประชุมทางไกลไปยัง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเพื่อกำหนดแนวทางในการบูรณาการบริหารจัดการน้ำและมาตรการในการป้องกันและลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะได้ให้กำลังใจให้คำแนะนำและข้อห่วงใยในการเตรียมความพร้อมบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนจากสถานการณ์ภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกล่าวว่า นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นทรงราชย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรี นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย และอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานพระราชกระแส อันมีใจความสำคัญว่า หนึ่ง ขอให้ทุกฝ่ายได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อเตรียมรับสถานการณ์อันเกิดจากภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ สอง ขอให้มีการปรับแผนเผชิญเหตุอยู่ตลอดเวลาและสอดรับกับสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปและไม่เหมือนกันทุกระยะทุกระยะ ทั้งนี้เพื่อให้การช่วยเหลือบำบัดดูแลแก้ไขสถานการณ์จนถึงการช่วยเหลือประชาชนเป็นไปโดยฉับไวทันท่วงที ให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดจากทุกภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วม วาตภัย ภัยแล้ง และภัยหนาว ทั้งนี้กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ ทั้งการบริหารจัดการน้ำในระดับพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดกาญจนบุรี ตลอดจนให้หน่วยที่เกี่ยวข้องสำรวจพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และเตรียมพร้อมจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตร รวมทั้งการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกลสาธารณภัยในการออกปฏิบัติการแก้ไขปัญหา และบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้ง และสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชน เพื่อลดผลกระทบจากวิกฤตขาดแคลนน้ำ โดยคำนึงถึงประโยชน์และผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ
หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากทุกประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐก็สร้างความ